มันค่อยๆ
ลุงเคยนี่บอกนี่ต้มมาเลยวันนี้เห็นเป็นรอยนี่
ต้มกาแฟ
ต้มกาแฟในนี่อ่ะ
ต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนกี่ก็
ใส่น้ำร้อนเนอะ
มัน
โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวจะให้ลุงไข่เล่าให้ฟังถึงวิถีชีวิตนะครับในการเป็นอยู่ของพวกเขานะครับในการทำหากินว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับว่า พวกสัตว์ป่ามีมากน้อยแค่ไหนแล้วเขากินอะไรกันบ้างนะครับแล้วผลไม้ในป่ามีอะไรบ้าง นะครับแล้วทำกินกันยังไง นะครับเดี๋ยวมาฟังลุงไข่คุยให้ฟังครับ
นี่อยู่นี่ ปลาก็หายากกันว่าตรง
ปลายังมาในโครง
มี
เป็นปลาเลยอ่ะ
ปลาสูดปลาหวดปลานั้นปลาบัวไอ้จังยะบัวไอ้จังอันไอ้กุ้ง
กุ้งก็ยังเนาะ
มี
แล้วเต้นได้จับปลาได้เหมือนกินตรงไหม
เรียกว่านี่เด็กจับ นี่ปลากูเน็บนะคะนี่ปลา
ปลาเลย
ปลาไอ้นี่ปลา
ปลาเค็มอ่ะ
ไม่ใช่ปลาเค็มแล้วก็ถอนมาแล้วนี่
นั่นน่ะเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้อันนี้ปลาดุก
อ๋อนั่นเน็บตั้ง
นี่ปลานี่ปลาคลอง
นี่ปลาในโครงนี่ปลาโทษมาเลยมา
อันนี้ปลาทอดปลาดุก
นี่เคยโทษได้โทษเองอ่ะ
ทอดเองเลย
นี่เก็บตังค์ไว้กินเลยเนาะ
มัน
ถึงนัวเลยปลาเลยนู่น
อันนี้ปลาดุกอันนี้
อันนี้ปลาดุกถึงนู่นปลาเลย
มันอันนี้ปลาดุกอันนี้ปลาเด้ปลาคลอง
มัน อันนี้ปลาโครง
กูไปติดลาดตัว
แต่ปลานี้ดักมาเอง
อันนี้เอามาเอง
ปลากลางลายได้ในโครงนี่
นี่คลองนี้
เอามาถอดเลยเนาะ
เอามาทอด อันว่ากูยกมา
ไอ้นี่เก็บตังค์ไว้กินหลาเลยเนาะนั่นเนาะ
จะ มันมาเก็บกินวันนี้แล้ว
กินวัน
นี่เลยว่าแล่วัวมานี่มันเก็บเท่านี้นี่เราไม่ใช่มากที่ปั้นตัวหมด
ปันกันตัวหมด ปันกันกินนี่เนาะ
มันเฮ้ยมันแล่ว่าโบชาวบ้านแล่ว่าอ๋อโบนี้ได้เต็มมันนี่เท่านี้ ยุ่มเรา เอาจ้ะ
แต่ปันกันกินนี่เนาะ
มัน ทำให้ปันทำให้มันไม่
ไม่ แต่ปันกันกินนี่เนาะคนฮิตก็ได้กิน
มัน กูกิน ล้างนู้นเด็กกินเองก่อนคนเพื่อน
แล้วกินวันหนึ่งที่เบอร์ลุงไง
หลังที่ก็ซ่องเบอร์หลังที่ก็เบอร์กันนางปนี้เลย ว่าคอยกินป้าได้ก็กิน
อยากว่าเด็กก็คอยกิน
มัน
ไม่ใช่บังคับว่ากินต้องกินเถียงกินเช้ากินขำมันนั้นไม่
อ้างไม้
เหนื่อยไปเด็กก็กิน
มัน นี่ลูกตอนนี่ว่าเด็กมาให้กูสักควักนั่นได้พันถั่วหมดเลยลูกตอน
กินได้ข้าวเลยเนาะต้นเนาะ
มันกินกับข้าว
กินร้อยแต่ลูกต้น
หาแต่แล้วกินเมื่อก็กวาด
ลังก้นมิ้นแต่ว่าลังก้นกระโชบ
มัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ที่ว่าตอนนี้ไม่
ถึง ได้สัก หมัดก็ปันกันนี่เนาะ
ปัน
พอได้กิน
พอได้กิน
กินได้ผม100 วันนี่เนาะตอนเช้าก็คอยหวากับเรา
มัน นี่ซ่านนี่ก็ว่าคนละครึ่งกัน
เดี๋ยว เอาไปกับเรา
เอามาแบ่งคนละครึ่งคุณหมอก็เจ้าว่าไม่พอก็พุ่งหม้อเดียวมันก็เอามาตากตั้งอันหนักกินเอามาแบ่งคนถ้วยคนถ้วย แต่ว่าซ่านอย่าไปแกล้งเลยซ่านยังเลย มันค่อยๆอยู่
อ๋อลุงเคยนี่บอกนี่ต้มมาเร็วนี่เห็นเป็นรอยนี่
ต้องกาแฟ
ต้มกาแฟในนี่อ่ะ
ต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนที่ตัว
ใส่น้ำโรนเนอะ
มัน
ต้มน้ำโรนเขาหน่อยเลยเนาะ
เขาในพอใส่
ใส่กาแฟไปเร็วๆไหมมันปื้อ
ไม่ได้ใส่กาแฟเลยพอต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็ตีนจอกนึงแก้วนึง
อ๋อใส่ในโจ๊ก
ครับ
ถึงกระเทียวมากิน
มัน
ปนนันแล้วเนาะ
อันนี้ไอ้นี่มันดีมันกาม
แต่ถึงกานี่แหละปันปื้อ
มันนั่นมันเป็นปูนนั่น
อันนี้ โอ้กาเป็นปูน
ครับ
น้ำที่ต้นใส่มันไม้เหรอน้ำที่ต้มกินน่ะเป็นปูนไม้เหรอ
ไม่จ่ายดีกาได้ลงกานั่นปูนเป็นปูนนั่นเราไม่ล้างเพื่อ
ฮะ เป็นปูน ไม่ล้างที่
ไอ้นี่มันดีว่ากัน
อ๋อ
มันปลอดภัยวะ
ต้มในไม้ดีวะอะไรกันนั่น
มัน
ปนันลาวเนาะ
ไอ้นี่มันที่โลก็ว่าต่อมาจากที่เลยมาจากที่เรือคอนมา
ดื่มเนาะ
ดื่มเลย
ดื่มผลไม้ในป่าอย่างไรบ้างลุงเคยเทวเวลาได้ไปห้า
ลูกอีคุยมั่งลูกควนมั่งลูกคู่ลานมั่งกินทุกสิ่งทุกอย่าง
ยังครบหมดเนาะ
ครบหมดแต่ว่าอันนี้จะแปลกๆอยากกินเนี่ยลูกอันอีเมากันแต่ว่าทำลูกดอกนี่ มันเป็นยาสั้นพิษกัน
เชื่อเลย
ยานอื่นช่างกันมันกินไม่ได้กัน
นั่นเนาะ
ยานก็ว่าทำลูกดอกนี่
ยันฉับลูกดอกกันเนาะเขาอยากเรียกว่า
รอบาอิล
บาอิล
บาอิลเลยมาเปียว่า
<laughs>
มาเปียนั้นมันเมามันอยู่บนเขา ดมด้วยแดงๆเลย
ลูกสีแดงอ่ะ
สีแดง
กินไม่ได้เนาะ
กินได้เมาตาย แต่ว่าคนในมือจักเราก็พูดไม่ได้กัน
เนาะ
ไอ้โบที่กินได้พูดมาก็กินนั่นพอได้แต่มันอยู่รอด แต่มันกินสุนัขมันตายฟอนเสียไปดิ
ตายจริงเลยเนาะ
ไม่เอา
กิน ไอ้เด็กมันรู้อยู่แล้วเนาะ
แต่แรกก็รู้หมด
อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้
กินได้นั่นมึงว่าเปลือกไอ้กล้วยขานั่นเปลือกอย่างนั้นตัง
อ๋อนี่
นั่นน้ำมือ
เนี่ย เราเคยกล้าไหมเหรอ
มันอันนี้กินได้หมด
เขาถามว่าไอ้ชูแกงนั่นเวลาตึ้นแกงกินแกงมันผือแกงอะไร
หลังที่ก็เมื่อเราตอนนี้เราบอกกินแกงคั่วก็ได้แกงส้มก็ได้เมื่อเรา
เอามาทำเองซื้อเครื่องมาทำมือ
มาทำเอง มาซื้อเครื่องเสร็จก็มาแกงกิน
ถ้าว่าดื่มล่ะดื่ม
เดิมมาไหม
ไม่มี
ใส่บองมาไฟเลยนี่แบบนี้เอามาล่ามกินเลย
เอาไม้เครื่องไว้เลย
ไม่มีเครื่องเลยกินแต่เนื้อสัตว์ หวานๆเลยกินสดๆไม่ใช่สดแต่ว่าเสร็จ
กินสดๆเอามาใส่ต้มเลยเนาะ
เอามาใส่ต้ม ไม่มีอะไรสิจะทิ้ง
ไม่ต้องปรุง
พอใส่ก็ใส่บอกเลยก็ใส่เลือดเตะก็ใส่บอกมเขาก็
ฮะใส่เลือดกันอ่ะ
มันเอามาล่ามเลยเอามากินปอกเลย
เลือดสัตว์นั่น
มันเดือดสัตว์
ใส่ไปในกัน
กับ
โอ้กินร้อยมันเหรอ
กินร้านในร้อยมันเลยว่านั้นได้ปุ่มท่านผู้เรา
ร้อยได้เลือดนั่นเลยมันเลย
ไอ้นี่ยัน ต้นแรกที่ว่าเรากินคานอมั้งไอ้นู่นมันมากหลายสิ่งหลายสิ่ง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรากินมันชัดเฉยๆมันไม่ร้อยเลย
เออ
ตอนนี้มันเป็นก็กูแกงก็ไอ้เอามา เอาเครื่องวะเอามาทอดมันไอ้ก็มาแกงใส่เปล่าแต่แรกไม่มีอะไร
อืม
กินภาษาเราภาษามุนว่าคุณป่ามุนว่าบูถุงเรื่องเลย
อืม
ไอ้บูถุงเรื่องคุณภาษากัน
เออ